มาดาม พี่น้องรัฐบาลออกวันหยัง
ไม่เอาเลขเอาออกวัน
ฮะ
เอาเลขเอาอะไร
ไม่รัฐบาลออกวันอะไร
ออก16ใช่ไหม
16วันศุกร์ไหม
ศุกร์
ตรงกับวันศุกร์เนาะออก08รู้ละค่ะว่าออก
ไม่ไปลพบุรีเหรอวะ
08เดี๋ยว
ฮะ
ขอคำนวณแป๊บหนึ่ง
ไม่เข้าสระบุรีอ่ะ
ก็ต้องไปสระบุรีนะ
อีก600 เมตร เลี้ยวขวาที่ทางแยกสี่แยกเข้าสู่ถนนหมายเลข
เออ
508กับ5มันออก805บ่แม่นบ่
805
โอ้ยอย่ามาสลับตัวเลขเด้อไม่งั้นชีวิตเปลี่ยนเด้อหมู่เจ้าสิบ่พากันถึงเลขเด้อข่อยสิบอกให้มากลับเลขบ่ได้เด้ถ้ากลับเลขถ้าบอกไม่ตรงตัวนะคะสูตรก็จะเพี้ยนนะเพราะฉะนั้นขอเลขตรงๆคือ805กับ
เลี้ยวขวาที่ทางแยกสี่แยกเข้าสู่ถนนหมายเลข 2219
08 เนาะเลขออกเนาะ 805 08เลขออกวันศุกร์ หาซื้อ lottery 81ไว้ บ้า17ล่างแล้วสั่นเอามาแต่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ805กับ08เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้ว08 08เดี๋ยวนะจอสองตัวล่างให้นะ18ทุกคน งวดนี้มี1
เขาอุ้มไม่ได้ลงใบเต็มให้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ไม่ไหน
ใบเต็มบ้านเนี่ย
งวดนี้มี1นะ
ก็เขาจะไปรู้ได้ไงครับ
รัฐบาลไทยงวดนี้มี1นะ2ตัวล่างนะ18แล้วก็16ค่ะ16 18พี่น้อง16 18ทุกคนวันนี้ใครอยากซื้อฮานอยกดลิงก์ด้านล่างเลยเด้อลิงก์ด้านล่างนะคะเป็นของห้องเศรษฐี159วันนี้โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มบัตรละ100นะคะทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่วันพระมี8ค่ะ วันพระมี8นะ วันพระส่วนมากจะมี8แล้วก็มี5ทุกคนสังเกตไหมถ้าหวยออกวันพระจะมี8จะมี5ถ้าหวยออกวันพระจะมี8จะมี5แต่เลขวันศุกร์แล้วก็เลขที่เจาะออกมาได้มีโอกาสที่จะเป็น18แล้วก็16 16 18 58 3 2ตัวล่างรัฐบาล3หาง85 18 16ค่ะ อ่ะทุกคนพิมพ์ขึ้นมาเจ๊กุ้งเจาะให้แล้ว2ตัวล่างรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16 16 18แล้วก็85พิมพ์ตัวเลขขึ้นมาค่ะ ส่วนวันนี้ใครที่จะซื้อฮานอยนะคะยังไม่มีที่ซื้อที่แทงหรือว่ากำลังมองหาที่ซื้อที่แทงที่แบบว่า มั่นใจได้ว่าถ้าถูกแอดมินจ่ายจริงแล้วก็จ่ายชัวร์ถูกแล้วแอดมินไม่หนีนะคะ ลิงก์ด้านล่างกดเข้าไปเลย มื้อนี้เอาแนวทางกับแอดมินไปซื้อไปแทง ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มเจ๊กุ้งพารวย ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะ มีแนวทางของเจ๊กุ้งพารวยคนเดียวเท่านั้น กดลิงก์ด้านล่างเข้าไป มียอดซื้อกับแอดมิน200 บาทได้เข้ากลุ่มทันทีค่ะ ซื้อกับแอดมิน200 ขึ้นไปนะคะ ขอเข้ากลุ่มกับแอดมินได้เลย ซื้อเลขกับแอดมินลิงก์ด้านล่างได้เข้ากลุ่มฟรีเจ๊กุ้งพารวยค่ะ ในกลุ่มนี้จะมีแนวทางของเจ๊กุ้งคนเดียวเท่านั้น ไม่มีแนวทางของคนอื่นเลย แอดมินจะเอาแนวทางของเจ๊กุ้งมาลงให้ เพราะฉะนั้นใครอยากเข้ากลุ่มเจ๊ต้องมียอดซื้อยอดแทงกับบ้านเศรษฐี159 200 บาทขึ้นไปนะคะ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มมื้อนี้ผู้ใดอยากได้แนวทาง กดลิงก์ด้านล่างด่วนๆค่ะพี่น้องคะแล้วเอาแนวทางที่แอดมินส่งให้นะคะ ไปซื้อไปแทงกับใครกับแอดมินนั่นแหละค่ะ ไปแทงกับแอดมินซื้อแล้วแล้วแทงแล้วแล้วพี่น้องถือเลขแอดมินทักหาเลย บ้านนี้บอกเลยว่าจ่ายดีแล้วก็โอนไวมากๆ ลูกค้าถูกหวยลูกค้ายังไม่ทักแอดมินทักบอกลูกค้าก่อนแล้วว่า ลูกค้าถูกหวยนะคะ ขอเลขบัญชีหน่อย เคยมีบอบ้านได้ทักแบบนี้ บ้านนี้บ้านเดียวเท่านั้นค่ะ กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปเลย โปรวันนี้บาทละ100ค่ะ บาทละ100เด้อพี่น้องเด้อ บาทละ100ทุกหุ้นทุกหวยค่ะ ย้ำว่าบาทละ100ทุกหุ้นทุกหวย ส่วนรัฐบาลไทยเจาะไหวังหัน16 18 แล้วก็85นะคะ เอาไปซื้อเอาไปแท่งรัฐบาลไทย หาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ lottery นั่นเองพี่น้องค่ะ อ่ะ ใครยังไม่เข้าลิงก์ด้านล่างก็กดเข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้มีเวลาซื้ออีก 4 นาทีทุกคนค่ะ แอดมินขายอีก 4 นาทีค่ะสำหรับฮานอยพิเศษ ถ้าไม่ทันพิเศษนะคะ ไปต่อรอบปกติ VIP เด้อ ใครอยากได้ตังค่ากับข้าวค่าขนมวันนี้นะคะ ลองไปขอแนวทางเจ๊กุ้งกับแอดมินแล้วซื้อและกระแทงกับแอดมินได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ลิงก์ด้านล่างบ้านเศรษฐี159 ย้ำว่าโปรโมชั่น